สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับนั่งเรือข้ามฟาก ที่จะมาฝั่งทางนี้ครับเพื่อนๆเรานั่งเรือข้ามฟากมาจากฝั่งทางโน้นครับเพื่อนๆเรากำลังจะ ข้ามมายังบริเวณสถานีรถไฟจังหวัดอยุธยาครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ ตรงคลอง แม่น้ำตรงจังหวัดอยุธยาครับตอนนี้เวลา 6:37 นาทีครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เราอยู่ที่เรือข้ามฟากครับผม จ่ายเงินด้านบนเหรอครับ โอเค เนี่ยฮะเราอยู่ที่เรือข้ามฟากครับเนี่ยถามพี่เขา บอกว่าจ่ายเงินด้านบน โอเคเนี่ยครับเพื่อนครับเรามาจากเรือเนี่ยครับที่ข้ามฟากเนี่ยครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เรามาจากฝั่งตรงโน้นนะครับเพื่อนๆว่ากันว่าเราจะเดินทางกลับด้วย รถไฟครับคืนนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ยฮะ เอาละครับเพื่อนครับเราจะเดินขึ้นไปยังด้านบนครับ เนี่ยฮะด้านบน ตามมาเลยครับเพื่อนครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเทียบเรือสถานีรถไฟอยุธยาครับเพื่อนครับเนี่ยครับ เมื่อกี้เราโดยสารมา จากฝั่งทางด้านโน้นครับนั่งมาแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำครับเพื่อนครับเนี่ยฮะ เป็นเรือข้ามฟากจริงๆแล้วผมก็เพิ่งทราบวันนี้เองว่ามีเรือข้ามฟากมาสถานีรถไฟครับเพื่อนครับ ก็พอดีผมนั่งสามล้อมาสามล้อเขาแนะนำให้นั่งเรือข้ามฟากมาสะดวกสบาย นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่นั่งเรือข้ามฟากมาเราก็จะเสียเวลา ข้ามแม่น้ำไปทางโน้นกับเพื่อนๆฮะที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ไกลๆตรงโน้นเห็นเพื่อนๆเห็นสะพานไหมโน่นฮะเราต้องข้ามนั่งรถออกไป แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาอีก เนี่ยครับ อีกสักพักหนึ่งเราจะขึ้นไปแล้วก็จ่ายเงินด้านบนนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับตอนนี้เรา อยู่ที่ท่าเทียบเรือเนี่ยครับ สถานี ท่าเทียบเรือ สถานีรถไฟอยุธยาครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้เวลา6 โมง เวลา4 โมงครับเพื่อนๆครับ4 โมง 39 นาที เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะเดินไปสถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศตอนเย็นๆของ จังหวัดอยุธยาครับเมืองเก่านะฮะเนี่ยฮะริมน้ำ เมื่อกี้นั่งเรือมานะครับเพื่อนๆตรงโน้นครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่แบบว่า เป็นคลิปพิเศษครับเพื่อนๆครับ เรา ไม่ได้ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะถ่ายคลิปแต่พอ นั่ง เรือมาสักพักหนึ่งก็เลยลองหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปเล่นๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ชำระเงินที่เรานั่งเรือมาเมื่อกี้ที่อยู่ด้านบนครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามมานะครับ นะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินขึ้น ไปยังสถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ทั้งวันครับ ที่อยุธยาครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ จ่ายเงินตรงไหนครับ
ทำเลยว่าจ๊ะคนละ5 บาทจ้ะ
อ๋อครับจ่ายเงินตรงไหนฮะตรงนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ
ตรงนี้จ้ะ อะไร
จ่ายเงินให้ เรือครับเนี่ยครับ อ๋อพอขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งของเมืองครับเพื่อนๆครับซึ่งก็เป็น ฝั่ง ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยคือสถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับเราจะเดินไปไม่ถึง100 เมตรครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็ว่ากันว่าเป็นเขาเรียกอะไรสะดวกสบายมากๆที่เรานั่งเรือข้ามฟากมานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามีเรือข้ามฟาก ผมก็จะ บางทีก็จะนั่งโดยสารรถตู้จากอยุธยากรุงเทพ แต่วันนี้ก็มีโอกาสนั่งเรือข้ามฟากมาแล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวเดินไปสถานีรถไฟแป๊บเดียวกันเพื่อนครับ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับวันนี้ อากาศดีครับเพื่อนๆครับลมก็มาเรื่อยๆแล้วก็อากาศก็เย็นสบายครับเพื่อนๆครับวันนี้ครับ เรามาอยุธยาวันนี้เราเที่ยวอยุธยาทั้งวันเลยครับตั้งแต่วัดแรกที่เราไปก็คือวัดราชบูรณะ แล้วก็เราไปเก็บภาพแล้วก็ถ่ายคลิปที่วัดราชบูรณะเสร็จเราก็ไปต่อที่วัดมหาธาตุ แล้วเราก็ไปปิดท้ายที่ วัดพระศรีสรรเพชญครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เต็มอิ่มทั้ง3วัดเลยทริปเที่ยวอยุธยาครับยังไงเพื่อนๆลองไปค้นดูคลิป ที่เราจะอัปโหลดลงในช่อง ในเร็วๆนี้นะครับผม เนี่ยครับตอนนี้ผมเดิน ขึ้นมาจากท่าเรือ อยุธยาสถานีรถท่าเรือสถานีรถไฟเนี่ยฮะเรากำลังจะ มายังสถานีรถไฟครับ เนี่ยครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ร้านรวง เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็จะมี ของขายด้วยอ๋อมีเนื้อปลาครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ ตลาดหน้าสถานีรถไฟอยุธยา เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่เห็นตรงหน้าคือสถานีรถไฟ สถานีอยุธยาครับเพื่อนครับ ก็เนี่ยครับเราเดินมาไม่ถึง500 เมตรนะครับจากท่าเรือเมื่อกี้ฮะ นะครับ ที่ตรงนี้ที่ผมมาทานข้าวเมื่อตอนเที่ยงเนี่ยครับผมจำได้ครับเนี่ยฮะร้าน ผัดไทยร้านเจ้านี้ครับผม เนี่ยครับผมมารถไฟแล้วผมมาทานข้าวที่ร้านผัดไทยตรงร้านตรงเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้มาก่อนว่าถนนเส้นนี้มันจะมีเรือข้ามฟากไปอยุธยาไม่งั้นผมก็ไม่ต้องเสียค่าตุกๆครับเพื่อนๆ ผมคงไม่ต้องเหมาตุกๆจากสถานีรถไฟตรงนี้ไปครับโอ้โหนี่มันจุด ใต้ตำตอจริงๆครับเพราะว่าเนี่ยมาทริปมาเที่ยวอยุธยาครั้งแรกก็ ไม่รู้เส้นทางเนี่ยฮะคราวหน้าก็มาได้สะดวกสบายแล้วครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ เพราะว่าถนนเส้นนี้มันไปท่าเรือสถานีรถไฟครับเนี่ยฮะ คราวหน้ามาเที่ยวอยุธยาก็สะดวกสบายเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ เดินมาแป๊บเดียวครับเนี่ยฮะจากสถานีรถไฟแป๊บเดียวเราก็จะ เดินมาตามเส้นนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ เส้นนี้ ก็จะเป็นสถานีท่าเรือสถานีรถไฟแล้วก็เข้าไปเที่ยวในตัวเมืองอยุธยาได้ผมไม่รู้จริงๆครับถ้าผมรู้ผมก็เดินมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วครับเนี่ยครับ เอาละครับเพื่อนๆครับในที่สุดเราก็มาทริปของเที่ยวจังหวัดอยุธยาวันนี้เราก็ สำเร็จไปด้วยดีครับเพื่อนๆครับก็ เป็นทริปที่ มีความอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยครับเพราะว่าเราเที่ยวทั้ง3วัด นะครับที่อยุธยาก็เต็มไปด้วยวัดวาอารามแล้วก็ เราก็มาท่องเที่ยวทั้ง3วัดครับเพื่อนๆครับก็มีความสนุกสนานแล้วก็เต็มอิ่มทั้งวันครับเพื่อนๆครับ ก็อีกสักพักหนึ่งเราคงจะต้องปิดคลิปนะครับวันนี้ครับเนี่ยครับ เรามาถึงสถานีรถไฟ นะครับเราเตรียมตัวที่จะเข้ากรุงเทพแล้วครับเพื่อนๆครับ อ๋อนี่มีโรตีครับเพื่อนๆครับ มาอยุธยาก็ต้องกินโรตีใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่หิว ยังไม่ค่อยหิวครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะ มีขนมด้วยครับ
ดีไหมคะ
โรตีอ๋อ ยังไม่ค่อยหิวครับ โอเค เนี่ยครับบรรยากาศของ สถานีรถไฟอยุธยาครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเราข้ามไปยังฝั่งโน้นครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วไปกรุงเทพครับเพื่อนๆครับ นะครับเราเดินเข้ามาที่สถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับ เรากำลังจะซื้อตั๋วเดินทางเข้ากรุงเทพครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงที่พักผู้โดยสารของสถานีรถไฟครับเพื่อนๆครับบริเวณนี้ เราจะรอรถไฟตรงนี้ครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพครับ เนี่ยฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นช่วงท้ายๆของคลิปนะครับวันนี้ครับadiyaontourวันนี้เรามีโอกาสพาเพื่อนมาเดินทัวร์ที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็ ทริปของเราก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับวันนี้เรามาท่องเที่ยวที่อยุธยาถ่ายทำที่อยุธยาทั้งหมดก็ 3-4 คลิป
ส่งทางรถที่ชานชาลาที่
มีเจ้าหน้าที่ประกาศ
3นะครับขบวนรถเร็วที่136จากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพ
ก็จะ เป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเพื่อนๆครับ
รถที่ชานชาลาที่3ขบวนรถเร็ว136นะครับจากอุบลราชธานี
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง adiyaontour นะครับวันนี้เราอยู่ที่สถานี
ปลายทางกรุงเทพรอโดยสารชานชาลาที่3 ครับ
รถไฟอยุธยาเรากำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเราหวังว่าเราจะเจอกันใหม่ในคราวหน้านะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมช่องของเรานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง adiyaontour ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย